ว่าด้วยเรื่องงบ สามร้อย ปลูกกล้วย และมีลิขสิทธิ์ เอ ไอ ที่ศิวิไลมอลล์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอะไรที่บูมมากๆเลยนะคะ ซึ่งลิขสิทธิ์เนี้ยเราก็แพร่ขยายออกไปที่ ประเทศกัมพูชาด้วยเนาะวันนี้ก็มานะคะไลฟ์สดกัน นอกหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็ มาให้ทุกคนเนี่ยดูนะคะ ดอก อันนี้เขาเรียกดอกลีลาวดีนะ น่าจะใช่นะถ้าจำชื่อไม่ผิดสวยสวยมากเลยเนาะ เออนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมส้มๆ อืมนะคะ ก็คือนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะ ใครที่มาดูสดหรือย้อนหลังนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยนะคะ ฟังแล้วเนี่ย อ่า มันมีประโยชน์นะ มันตอบโจทย์ในในยุคที่เราเนี่ยต้องการหารายได้อยู่นะ ก็พิมพ์สนใจได้เลยนะ พิมพ์สนใจแล้วเดี๋ยวส่งลิงก์สมัครให้นะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้มีรายได้เหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ อ่ามองนะคะ มองมองว่ามันเป็นธุรกิจที่มันแปลกๆนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อยากจะอธิบายแบบนี้นิดนึงนะคะว่าสวนกล้วย เอ ไอ เนี่ยนะคะ ที่ทุกคนน่ะกำงบมาสามร้อยแล้วมีลิขสิทธิ์เนี่ยนะเขาจะมีอยู่ในแอปพลิเคชันศิวิไลมอลล์นะคะ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะว่าอ่า เขาจะมีอยู่อ่านะคะ ขอแชร์นิดนึงนะคะ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะว่า ก็คือนะคะแอปพลิเคชันศิวิไลมอลล์เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์ม shopping mall เหมือนกับแอปดังๆอ่ะ เหมือนกับ Shopee Lazada ที่เราอ่ะไปใช้นะคะ ไปใช้แพลตฟอร์มของเขานะคะ แล้วทีนี้นะคะอ่ายกตัวอย่างว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยก็เป็นตัวกลางนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสินค้ามีผู้ประกอบการนะคะ มีร้านค้ามากมายเลยที่เอาสินค้าเนี่ยเข้าไปขายในแพลตฟอร์มเขานะคะ แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่า ผู้ซื้อนะคะอ่า นักช้อปปิ้งอ่ะนะคะก็ไปช้อปปิ้งในแอปเขา ทีนี้เวลาที่เกิดการซื้อการขายกันในในแอปพลิเคชัน ของเขาเนี่ยเขาก็จะเก็บค่าที่นะคะค่าที่หรือค่า จี พี ตามภาษาของอ่า ธุรกิจอ่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเราเนี่ยนะไปเช่าที่ตามตลาดนัดอ่ะนะคะแล้วเวลาที่ เราไปเช่าเขาใช่ไหมเป็นล็อกๆแบบนี้เราก็ต้องเสียค่าที่ให้เขานะเขาจะเก็บค่าที่เมตรละเท่าไหร่ก็ว่าไปอันนี้คือตามตามตลาดนัดนะแต่ว่าภาษาภาษาธุรกิจเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกว่าเก็บค่าที่ค่า จี พี นะคะมันคืออันเดียวกัน นะและแอปพลิเคชันดังๆที่เราไปใช้กันเนี่ยเขาก็เก็บ จี พี นะคะประมาณสามสิบนะ สามสิบ สี่สิบ สามสิบห้าอะไรก็ว่าไปของเขานะแต่นะคะค่าที่หรือค่า จี พี ตรงนั้นน่ะเขาจะไม่มาแบ่งให้เรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนน่ะไปซื้อไปขายกันในแอปของเขาอ่าเขาก็จะเก็บค่าที่ออกไปเพราะเขาคือเจ้าของเนาะแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเราเป็นแค่ผู้บริโภคหรือไปใช้แอปของเขานั่นเองนะเพราะว่าเขาเป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้คนไงเพราะเราต้องอาศัยเขาตรงที่ว่าเขาเนี่ยเก็บฐานผู้บริโภคเอาไว้เยอะใช่ไหมแล้วมันก็เลยทำให้ คนที่อ่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยอ่าเห็นว่าวิแพลตฟอร์มเนี่ยมีคนเยอะจังเลย แล้วก็ให้เราสามารถไปไปขายสินค้าในแอปได้นะก็ยอมจ่ายค่าที่ให้เขาแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเขาก็เก็บค่าที่ไปนะคะแต่วันนี้นะคะอ่า แต่ว่าแอปที่เราไปใช้กันน่ะเขาจะเป็นของต่างประเทศเนาะอย่าง Shopee Lazada เนี่ยก็จะเป็นของจีนแล้วก็สิงคโปร์นะเขาก็เก็บค่าที่เก็บเงินของเราเนี่ยออกนอกประเทศไป เพราะว่าตอนเนี้ยทำไมนักลงทุนของต่างชาติเนี่ยเขาถึงมาทำแพลตฟอร์ม ในขยายมาที่ประเทศไทยด้วย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายของเขาเลยนะคะเพราะว่า คนไทยอ่ะช้อปปิ้งเก่งเป็นอันดับหนึ่งนะคะอ่าเป็นอันดับสองของจีนเลยนะคะอ่าเป็นอันดับสองของโลกเลยนะรองจากจีนคิดดูนะ ประชาชนคนไทยเนี่ยมีอยู่แค่เจ็ดสิบกว่าล้านคน แต่ว่า อ่าประเทศจีนเนี่ยมีเป็นพันล้านคนอ่ะแต่เราสามารถเป็นเป็นประเทศที่ช้อปปิ้งเยอะเป็นอันดับสองของรองจากเขาได้ด้วยคุณคิดว่า อ่าคนไทยเนี่ยนะน่าจะเป็นประเทศไทยน่าจะเป็นเป้าหมายของเขาไหมอ่านะคะ ทีนี้เขาก็เลยมาเปิดแพลตฟอร์มนะคะที่ประเทศไทยเรานี่เองนะคะ มันมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ อ่า ประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีแพลตฟอร์มที่ว่าเป็นสามารถเป็นอ่า เป็นเป็นเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งเนี่ยเป็นของตัวเองเลยประเทศไทยยังไม่มีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมี เป็นของแอปพลิเคชันศิวิไลมอลที่เป็นเจ้าของนะที่เป็นแพลตฟอร์มของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และที่สำคัญเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คนไทยทุกๆคนเลย และคนทั่วโลกเลยนะ เข้ามานะคะเขาเรียกว่าเข้ามามีอ่า มาร่วมจอยธุรกิจได้ เข้ามาเป็นเจ้าของร่วมได้นะคะ เพราะว่าแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันศิวิไลมอลเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกลางที่ ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง เปิดโอกาสให้นักช็อป นักขายนะคะ นักขยายเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของศิวิไลมอลแล้วนะเขาก็จะเก็บค่าที่หรือค่า จี พี เหมือนกับแอปอื่นๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเขาเก็บค่าที่เนี่ยและเขาเอามาแบ่งให้พวกเรานะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาโหลดแอปฟรีแล้ว แล้วก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยและสามารถรับรับรายได้กับกับแอปพลิเคชันศิวิไลมอลได้ถึง ห้า ช่องทางเลยจากค่า จี พี นะคะเขาจะเก็บค่าที่หรือค่า จี พี เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ อันนี้แอปพลิเคชันศิวิไลมอนะ เราเนี่ยมาด้วยงบ สามร้อย ใช่ไหมนะคะ เวลาที่เราโหลดแอปโหลดแอปฟรีแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราอยากจะมีอ่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะ ร่วมกับแอปพลิเคชันศิวิไลมอนะ เพียงแค่เราเนี่ยนะคะ ซื้อ voucher มาสามร้อยในแอปพลิเคชันศิวิไลมอลเหมือนเติมเงินเข้ามาเหมือนกับ True Money Wallet อ่ะเพราะว่าเขาจะไม่ได้ใช้จ่ายเป็นเงินสดนะคะ อ่าเราจะต้องซื้อ voucher เข้ามา อ่าเหมือนกับ True Money Wallet เลยเนาะเวลาที่เราจะใช้จ่ายอะไรเราก็ต้องโอนเงินผ่านธนาคารจากธนาคารของเราเข้ามาอยู่ใน True Money Wallet ที่ศิวิไลเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าที่เรียกว่ากระเป๋า voucher ค่ะเราก็จะโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเราเนี่ย มาซื้อ voucher ในแอปพลิเคชันศิวิไลมอลสามร้อยเท่านี้เราก็สามารถมีสิทธิ์รับนะรายได้ห้าช่องทางนะคะรายที่เขามีเขาให้รายได้เราเนี่ยจากค่า จี พี สามสิบห้าเนี่ยเราสามารถมารับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะอ่าเราก็สามารถมาละมามาเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มเริ่มรับรายได้ได้แล้วถ้าทุกคนคนที่ซื้อ voucher มาสามร้อยนะและสามร้อยนั้นน่ะนะคะเราไม่ได้มาเสียเปล่านะทุกคนสามร้อยนั้นน่ะคุณก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ที่เป็นอ่าสวนกล้วย เอ ไอ อ่ะนะคะ ตรงเนี้ยมันว้าวตรงไหนนะคะหนึ่งเลยเนี่ยเขาให้เรามาเป็นเจ้าของจากการซื้อ voucher มาสามร้อยแล้วนะคะ แล้วเราอ่ะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของแอปด้วยนะ เราก็เอาเงินของเราเนี่ยนะซื้อ voucher มาไปซื้อลิขสิทธิ์กล้วย เอ ไอ ที่เขาจะเป็น Happy Fruity อ่ะเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะคะ เป็น Happy Fruity ที่อยู่ในแพลตฟอร์มศิวิไลเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องมือที่ไปผลิตเงินให้เรา อ่าให้เราเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งเพราะว่าแอปศิวิไลเนี่ยทุกคนเขาจะเป็นแอปที่มีสินค้ามีมีผู้ประกอบการเอาสินค้ามาขายมากมายเลยนะคะอยู่ในแอปเนี่ยนะคะเรา นะคะ อ่าเงินเข้าทุกคนเงินเข้า เปิดเข้ามามีเงินเข้านะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเงินเข้ายังไงนะคะนะคะทุกคนก็คือ แอปพลิเคชันศิวิไลมอเนี่ยนะอ่าทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมันมันเป็นแสงแสงมันส่องนะทุกคน นะก็เป็นแอปพลิเคชันศิวิไลอ่าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นแอป shopping mall นะคะอ่าเหมือนกับแอป Shopee Lazada เลยถ้าเกิดว่าใครเคยเข้าไปช้อปปิ้งในอ่า Shopee Lazada ก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นแอปขายของเนาะเนี่ยนะพอเราเนี่ย เราอ่ะซื้อลิขสิทธิ์กล้วย เอ ไอ เอาไว้แล้วอ่ะทุกคน ทีเนี้ยเราก็ได้เป็นเจ้าของอ่าสวนกล้วย เอ ไอ เนี่ยมันคือเครื่องมือผลิตเงินให้เราเนี่ย เขาจะไปผลิตเงินให้เรานะคะ อ่าให้เราเราเป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหมเรามีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองอ่ะก็คือกล้วย เอ ไอ เนี่ยนะจากสวน Happy Fruity เนี่ยเขาเปรียบเสมือนกับเป็นสติกเกอร์ไลน์ทุกคนใครใครมีใครที่เล่นไลน์อ่ะจะรู้ว่ามันมีสติกเกอร์แล้วมันจะมีคนเนี่ยที่เขาออกแบบสติกเกอร์ไลน์แล้วเขาก็เอาไปขายในแอปอ่ะนะคะเอาไปขายในในแพลตฟอร์มของเขาอ่ะแพลตฟอร์มไลน์อ่ะนะแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีทั้งสติกเกอร์ทั้งเสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์จริงไหมคะทีเนี้ยเวลาที่เราเนี่ยนะ อ่าเราเราเราอยากจะมีลิขสิทธิ์ที่เป็นสติกเกอร์ลายอ่ะทุกคนเราก็จะต้องเอาเงินของเราอ่ะไปซื้อสติกเกอร์ลายเหมือนไปซื้อลิขสิทธิ์เขาแหละเพราะเขาทำลิขสิทธิ์ขายเราก็สามารถเอาสติกเกอร์ของเขาอ่ะมาใช้ได้ แล้วเขาก็ได้ตังค์ใช่ไหมเราก็ได้ลิขสิทธิ์มาใช้นะทีนี้ถ้าวันนี้เนี่ยทุกคนแต่แอปพลิเคชันศิวิไลมอลเขาก็มีลิขสิทธิ์ที่เป็นกล้วย เอ ไอ เช่นเดียวกันนะจะเป็นสวนสวนผลไม้ เอ ไอ อ่ะเราก็แค่เอาตังเราเนี่ยนะคะเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์มาด้วยงบสามร้อยครั้งเดียวแล้วนะคะเราพอเรามีลิขสิทธิ์เนี่ย นะซึ่งเราไม่ต้องไปนั่งวาดรูปไม่ต้องไปนั่งทำสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน เราก็สามารถเอาลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยจากเป็นกล้วยเนี่ยนะเราก็เอาไปขายเลยทุกคนเราก็ไปขายลิขสิทธิ์เรานะ ลิขสิทธิ์เนี่ยเราสามารถขาย ขายได้ตลอดชีวิตเลยคือเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะเราแค่ไปบอกต่อส่งต่อว่าเออเรามีสินค้าที่เป็นอ่าลิขสิทธิ์สติกเกอร์น่ะสนใจไหมนะคะใครสนใจก็สามารถมาซื้อลิขสิทธิ์นี้ไปด้วยงบสามร้อยแล้วทุกคนก็มีลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันแล้วทุกคนก็สามารถมีสร้างรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ของตัวเองได้นะทุกคนสามารถได้หมดเลยขายได้หมดเลยโดยนะคะ อ่า อันเนี้ยมันก็คือลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยเราสามารถใช้ได้จนตลอดชีวิตเราอยู่เราเราเราไม่มีเราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะไอ้ลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยมันก็ยังขายให้เราอยู่เพราะมันมี เอ ไอ คอยขายให้เรานะคะ อ่านะทีเนี้ยพอลิขสิทธิ์นี้นะคะเราไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไอ้ลิขสิทธิ์เนี้ยเราสามารถส่งต่อให้ลูกหลานเราได้นะคะให้ลูกหลานเรามารับเงินตรงนี้ไปเพราะมันลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยมันจะรันเงินให้เราตลอดเลยถ้าเราทำอ่าเราขยายลิขสิทธิ์ของเราไปขยายสาขาไปมันมันคล้ายๆเหมือนกับเราเราขยายอ่าเซเว่นนั่นแหละนะแต่เราไม่ต้องใช้เงิน แบบเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันคือมันคือพูดให้เห็นภาพว่ามันประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วทีนี้นะคะ พอเราขายลิขสิทธิ์ไปอันเนี้ยมันก็คือเขาเรียกว่าการขายสินค้าอีกแบบนึงมันคือสินค้าที่เป็นดิจิตอลที่มันตอบโจทย์กันในยุคนี้มันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆ เอ ไอ จับต้องไม่ได้แต่มันสามารถขายได้นะ
มันมีไอติมตามด้านหมดเลย
เออนะคะทีนี้เนี่ยทุกคนใครที่มาฟังไลฟ์นี้
เลยเราดูไอติม
อ่าโอเคเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนนะ
เรา เราดู เราดูไอติม
เออไอติมอยู่ในตู้นะคะ นะอยู่บ้านเราก็ทำงานได้นะใครเป็นแม่บ้านใครมีลูกนะก็มาสามารถทำอ่ารายได้จากตรงนี้ได้นะ
เราดูไอติมดับดูไอติม ให้เราดูไอติม
อ่าเอาไปขี่จักรยานก่อนได้ไหมขอทำงานก่อนเนาะ
ให้เราดูไอติม
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มัน เอาของตัง
อืมเดี๋ยวเอาตังค์ให้ก่อน <laughs> นะคะ เดินดีๆนะเดินข้ามถนนไปดีๆนะ ขอบคุณครับก่อนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่เดินออกตรงนี้ไม่ต้องเอารถไปไม่ต้องเอารถไปเดินตรงนี้ เดินไปอย่างนี้ดูรถด้วยนะดูรถด้วย นะคะ อ่ะทีนี้มาพูดเรื่องกันต่อไอ้ลิขสิทธิ์ตัวนี้นะทุกคนก็สามารถ ไปขายลิขสิทธิ์ซึ่งเวลาที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาต้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะใช้งบสามร้อยแล้วเวลาที่เราได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเนี่ยเขาจะทำรายได้เราแบบนี้โดยเขาจะมีต้นกล้วยมาหนึ่งต้นแล้วอ่าลิขสิทธิ์ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีหวีกล้วยทั้งหมดหกหวีหวีละหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อเราขายลิขสิทธิ์ของเราหมดหกหวีเนี่ยเราก็จะได้เงินมาเก้าร้อยนะฟังให้ดีๆนะคะตั้งใจฟังใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคุณโชคดีมากๆเลยนะสนใจพิมพ์สนใจไว้นะคะแล้วก็ขอขอลิงก์ได้นะคะขอลิงก์ไปสมัครต้องสมัครผ่านนะครูจุ๋มเท่านั้นนะคะเพราะว่าต้องสมัครผ่านจากคนที่เขามีลิงก์เนี่ยทุกคนนะเพราะว่าคุณไปสมัครเองเนี่ยมันจะสร้างรายได้ไม่ได้ทีเนี้ยนะคะเวลาที่เราขายหมดหกอ่าหกหวีเนี่ยนะเราก็จะได้เงินมาเก้าร้อยเนาะอ่าพอเราได้เงินมาเก้าร้อยเนี่ยระบบ เอ ไอ เขาจะทำงานแบบนี้นะคะซึ่ง เราขายอ่าลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยหวีที่หนึ่งถึงหวีที่สี่เนี่ยเราก็จะได้เงินมาทั้งหมดนะคะหกอ่าหกร้อยบาท
ได้ตามดักเลย
แล้วนะคะ เอ ไอ เขาก็จะทำหน้าที่เอาหวีที่ห้ากับหวีที่หกเนี่ยนะคะไปขึ้นต้นใหม่ให้เราอัตโนมัติทีนี้ลิขสิทธิ์เนี้ยมันดีมากๆตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้เงินสามร้อยของเราเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์ซ้ำแล้วนะเพราะว่าเขาให้เราซื้อแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่หวีที่ห้าหวีที่หกหมดเนี่ยนะเขาก็จะไปงอกต้นใหม่ให้เรามีกล้วยต้นใหม่หนึ่งต้นนะทุกๆผลไม้จะเป็นแบบนี้นะให้เราไปงอกไปงอกต้นใหม่ให้เรามีต้นใหม่มาอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีกล้วยหกหวีเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็ ขายลิขสิทธิ์ของเราไปเรื่อยนะคะมันก็พอมันหมดหกหวีมันก็จะขึ้นต้นใหม่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆแบบไปตลอดคือไปยาวเลยอะนะไม่มีวันจบสิ้นนะคะเพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเรามาจากงบสามร้อยอันนี้ยกตัวอย่างกล้วยนะคะเพราะว่าลิขสิทธิ์ของเราอ่ะมันมีทั้งหมดสี่ สี่ผลไม้นะคะซึ่งถ้าใครมองเห็นโอกาสแล้วเนี่ยมันเหมือนกันกับกล้วยเลยแต่แค่การซื้อลิขสิทธิ์อ่ะจำนวนเงินไม่เท่ากันนะคะแล้วลิขสิทธิ์เนี่ยไปทำเงินให้เราตลอดไปเรื่อยๆนะซึ่งลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยศิวิไลอ่ะบริษัทศิวิไลจะไม่ได้เอาเงินตรงนี้ไปนะคะเพราะตรงเนี้ยมันไม่ใช่แผนการตลาดของบริษัทศิวิไลนะคะหรือแอปพลิเคชันศิวิไลมอล เป็นแค่เครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนอ่ะมีเงินช้อปปิ้งนะซื้อกินซื้อใช้ในแอปนะคะตรงเนี้ย ก็จะตอบโจทย์กันในเรื่องของคนที่กำลังหารายได้สร้างรายได้โดยโดยที่จากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละนะเราเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายเราแค่ขายสินค้าดิจิตอลของเราลิขสิทธิ์ของเราแค่นั้นเองนะคะแล้วพอเรามีเงินมาใช้ในแอปเนี่ยเราก็สามารถไปซื้อกินซื้อใช้ในแอปโดยที่เราไม่ต้องฟักเงินสดของเราแบบนี้นะคะใครที่มาดูย้อนหลังนะสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะคะแล้วนะพอเรามีลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยนะ อ่าบริษัทไม่ได้เอานะคะ เพราะว่ากล้วยหนึ่งต้นเนี่ยเราใช้งบสามร้อยเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะคะ ระบบเขาจะแบ่งนะคะเป็นกล้วยสองหวีหวีละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ซึ่งเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการนะขายลิขสิทธิ์ของเราแต่ละครั้งเนี่ยนะคะคือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอีกหนึ่งร้อยห้าสิบหลายๆคนอาจจะถามว่ามันหายไปไหนก็คือ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกระจายสู่นะทั้งระบบคนที่มีลิขสิทธิ์เท่านั้นนะคะ คนที่ซื้อลิขสิทธิ์ไว้ เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น random อ่ะมันจะ random ไปทั่วเลยนะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งตรงเนี้ยมันดีมากๆดีตรงไหนนะคะ บางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจทำไมไหนบอกว่าอ่ะไม่มีใครเอาแล้วอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมันหายไปไหนนะคะ ก็คือนะคะกระจายตรงที่ว่าทุกคนสังเกตไหมคะบางคนซื้อลิขสิทธิ์มาน่ะมันจะมีคนใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้รู้จักเลยอ่ะนะคะอ่า นะคะไปเล่นตรงนู้นก่อนไปลูกไป นะเขามาซื้อกล้วยของเราอ่ะทุกคนสังเกตดูว่ามันจะมีคนอื่นที่เราไม่ได้ชวนอ่ะเขามาซื้อนั่นนะคะมันคือนะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันกระจายนะคะแล้วมันจะจับ เอ ไอ มันจะจับว่าใครที่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะนะคะที่มีสวนอ่ะเขาก็จะแรนดอมมาหาเรานะคะมันเป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งมันจะช่วยมันจะช่วยคือมันมันช่วยกันทั้งระบบคนที่มีสวนอ่ะนะคะ อ่ามันเกื้อหนุนกันต่างคนต่างช่วยกันอย่างเขาเขาเขาก็จะแรนดอมมาหาเรานะคนที่เราไม่รู้จักเขาแรนดอมมาหาเราแล้วคนที่แล้วคนของเราเนี่ยนะอย่างเราไปขายลิขสิทธิ์เนี่ยอีก ห้าสิบของเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยมันก็แรนดอมไปหาที่อื่นนะไปหาคนที่มีกล้วยนะมีผลไม้อื่นๆที่เขาซื้อเอาไว้อะนะคะเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่มันมันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่เราได้แน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงเนี้ยบริษัทไม่ได้เอาเนาะเพราะว่ามันกระจายออกไปเลยนะคะ
วันนี้ตาไปกลับบ้าน
อ่านะคะมันกระจายออกไปเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปมันจึงเกิดการที่ไม่ overpay นะคะเพราะว่าการ overpay บางคนนะอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
ดูไอติมไหม
อ่าศรีวิไลเนี่ยมาปลูกกล้วยแล้วมีการชวนการชวนเนี่ยมันเป็นลูกโซ่ไหมนะคะ
ดูไอติมไหม มันแล้ว
บอกได้เลยมันไม่ใช่ลูกโซ่ค่ะนะคะเพราะว่ามันมันจับมันมันเป็นสินค้าที่มันสามารถอ่า เป็นสินค้าดิจิตอลน่ะเพราะโลกใบนี้มันมีสินค้าสองอย่างนะเราต้องต้องต้องอ่า เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสินค้าเนี่ยในโลกใบนี้มันมีสองอย่างแบบจับต้องได้นะคะจับต้องได้ก็คือแฟ้บสบู่ยาสีฟันที่เราซื้อขายกันแบบนี้นะคะแล้วสินค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าดิจิตอลที่เราไม่สามารถจับต้องได้แต่มันทำรายได้ได้อะ ยกตัวอย่างง่ายๆกับกล้วยเรามันก็เหมือนกับสติกเกอร์ไลน์นั่นแหละมาขายลิขสิทธิ์เหมือนกันเลยแบบนั้นนะคะเอาง่ายๆเนาะแล้วทีนี้นะคะ เนี่ยก็ มันก็คือเอ่อตัวอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่ใช่ลูกโซ่แล้วเขาจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันไม่มีใครไปกินหัวคิวใครอะไรแบบเนี้ยนะหลายๆคนอาจจะพลาดตรงนี้ไปแล้วไม่กล้านะคะไม่กล้าเข้ามาซื้อนะคะเพราะว่ามีการชวนเนาะแต่เราก็ต้องบอก mindset อีกอย่างหนึ่งว่านะคะทุกธุรกิจบนโลกใบนี้มันต้องชวนหมดแหละนะคะหลายๆคนก็ไม่เข้าใจเนาะมันต้องชวนอะไรประมาณนี้นะทีนี้นะคะเราก็มาดูกันว่านะ อ่าการที่ เรามีลิขสิทธิ์แบบนี้เราสร้างรายได้ไปไปแบบนี้อีกนะเขาก็มันก็จะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะเป็นอีกหนึ่งรายได้บนออนไลน์ซึ่งมันง่ายมากๆหลายๆคนก็นะ อ่ามาทำรายได้ตรงนี้กันแล้วก็สามารถมีกินมีใช้ในแอปพลิเคชันศิวิไลมอลแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนเราเนี่ยเราถ้าหากเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ซื้อกินซื้อใช้ในแอปอะแต่เราอยากได้เงินเนี่ยที่สำคัญมันสามารถสแกนเป็นเงินสดได้เพราะว่าแอปพลิเคชันศิวิไลมอลเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าเงินถึงสองกระเป๋าให้เรารับรายได้คุณคิดดูนะเราไปใช้แอป อื่นๆอ่ะเขามีแต่ให้เราจ่ายออกอ่ะแต่ไม่มีเข้าอ่ะแต่แอปพลิเคชันศิวิไลมอลเนี่ยมีถึงสองกระเป๋าเลยนะคะแล้ววันนี้ใครที่มาฟังย้อนหลังนะนะคะแล้วสนใจที่อยากจะมีลิขสิทธิ์แบบนี้นะพิมพ์สนใจนะคะแล้วก็เรามีกลุ่มสอนเรียนรู้ด้วยเนาะอ่าทุกๆอ่า สิบโมงนะคะเที่ยงบ่ายโมงอ่าบ่ายสองแล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยเราจะมีสอนนะสอนให้ฟรีด้วยนะคะถ้าหากใครที่อยากจะมาสร้างรายได้ออนไลน์แบบนี้เนาะมาทำธุรกิจง่ายๆจากงบสามร้อยจากลิขสิทธิ์ตัวนี้นะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งฟรีใช้ฟรีตลอดชาติส่งต่อเป็นมรดกให้อีกได้ด้วยนะคะทุกคนอืมนะคะตรงนี้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้เรามีโปรด้วยวันนี้คุณซื้อกินซื้อใช้นะครบอ่าหนึ่งหมื่นเนี่ยคุณยังยังได้มีสิทธิ์ที่จะรับออเซลในเดือนนี้เพราะว่าแอปแอปพลิเคชันศิวิไลมอลเนี่ยเขาจะเป็นแอปช้อปปิ้งแล้วเขาจะมียอดขายใช่ไหมเขาให้เรามารับยอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคนว้าวไหมคะและที่สำคัญนะหรือใครนะคะอาจจะมาเหมาสวนนะคะเพื่อที่จะต่อยอดมีมีเงินที่จะ เอาไว้ใช้ตลอดชีวิตเนี่ยนะไอไอลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยมันคือมันก็สุดปังมากๆเลยนะคะ มาสร้างรายได้กันนะ นะจากจากชีวิตประจำวันต่อยอดไปเพราะว่าวันเนี้ย เรามีเงินหมื่นอ่ะเรากินเราใช้ไปอ่ะมันก็หมดไปถูกต้องไหมแล้วเราก็มาหาใหม่แต่วันนี้จะดีกว่าไหมนะคะถ้าเราเอาเงินหนึ่งหมื่นของเราเนี่ยมาสร้างธุรกิจตรงนี้แล้วให้เงินหนึ่งหมื่นของเราเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้เป็นกระแสเงินสดให้กับเราเนี่ยนะในทุกๆวันแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งต่อนะคะผู้คนที่เขาเนี่ยมองหาการสร้างรายได้แต่งบน้อยนะคะ งบน้อยอ่า บางคนอาจจะเจอแต่เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นการสร้างรายได้ที่มันต้องใช้เงินอะยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่เขาทำกันอยู่นะปัจจุบันเนี้ยก็คือการสต็อกของนะเอาเงินไปไปสต็อกของอะนะเป็นเป็นหลักพันหลายพันหรือเป็นหลักหมื่นเนี่ยซึ่งมันทำให้ เข้าใจแหละทุกคนอยากจะสร้างรายได้เนาะแต่ว่าบางทีเราไปผิดผิดที่ผิดทางแล้วก็ผิดเวลาณตอนนี้นะคะเพราะว่า ต้องบอกถ้าเราคุยกันถึงเรื่อง layer ธุรกิจแล้วเนี่ยธุรกิจการธุรกิจที่เราเนี่ยไปสร้างรายได้กับกับกับบริษัทนั้นๆน่ะที่เขาให้เราสต็อกของอะไรแบบเนี้ยมันคือ layer ธุรกิจที่สองอ่ะทุกคนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันแล้วคือคือเรียกได้ว่ามันเอาแล้วนะคะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ layer ที่สามเป็นแพลตฟอร์มค่ะเราเป็นตัวกลางจะไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองแบบนี้นะอ่าทุกคนลอง
อ๋อ
นะคะ
อะไร
อ่านะคะลองลองลองนะคะศึกษาศิวิไลดูได้นะคะใครที่มาดูย้อนหลังสนใจนะคะพิมพ์สนใจแล้วลงทะเบียนฟรีนะถ้าเกิดว่ายังยังติดยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคุณสามารถมาเรียนฟรีก่อนได้เนาะแล้วถ้าตัดสินใจแล้วอยากจะมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเพื่อที่จะไปต่อยอดสร้างรายได้เนี่ยนะ
อ๋อ นี่มาจากบ้านโตครับ
อ่าคุณก็สามารถทำได้เลยเนาะแล้วก็นะมาเรียนรู้ฟรีฟรีกันก่อนเนาะโหลดฟรีไปก่อนนะคะทุกคน
เราไปกลับบ้าน
แล้วก็เรียนรู้ก่อนเพราะว่าความรู้มันสำคัญมากๆเรายิ่งเราเรายิ่งรู้เยอะเราจะยิ่งเสียน้อยถ้าเรารู้น้อยเราจะยิ่งเสียเยอะในยุคนี้นะคะเพราะมันเป็นยุค เอ ไอ มนุษย์จะตกงานกันมากขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องรีบนะพัฒนาและปรับตัวให้ทันนะเพื่อที่เราเนี่ย จะได้ไม่เป็นเหยื่อนะคะแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็จะได้เจอธุรกิจที่มันใช่มันตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนน่ะที่กำลังตามหาการสร้างรายได้อยู่กันอยู่แอปพลิเคชันศิวิไลมอใช้งบเพียงสามร้อยนะคะเป็นอะไรที่น้อยมากๆนะในการสร้างธุรกิจแล้วคุณจ่ายเพียงครั้งเดียวนะคะจ่ายเพียงครั้งเดียวแล้วคุณได้ลิขสิทธิ์กลับมานะคะแล้วคุณก็สามารถไปสร้างรายได้ขายลิขสิทธิ์ของคุณไปอีกตลอดชีวิตแถมให้คุณเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งฟรีกันอยู่ในแพลตฟอร์มศิวิไลได้ด้วยคือมันคุ้มมากๆเลยนะวันนี้ ถ้าคุณเอาเงินไปกินหมูกระทะสามร้อยเนี่ยมันก็หมดไปคุณก็ต้องไปหาเงินเหนื่อยนะคะเพื่อที่จะมาซื้อหมูกระทะกินอีกถ้าเราอยากจะกินจริงไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราเอางบสามร้อยของเราเนี่ยนะคะ มาต่อยอดนะคะมาสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันศิวิไลมอเนี่ยนะแล้วทุกคนได้เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันที่มีมูลค่าเป็นร้อยล้านอ่ะมาจากงบสามร้อยมันคือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องฝันอีกต่อไปแล้วมันคือเรื่องจริงนะคะมันคือนะคะเพราะว่าไม่มีแพลตแพลตฟอร์มไหนนะบอกได้เลยนะในปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้คุณไปร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยงบสามร้อยอ่ะนะคะ แต่แอปพลิเคชันศิวิไลมอเป็นแพลตฟอร์มของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้คนไทยเนี่ยมาเป็นเจ้าของแอปร่วมกันแล้วขยายสู่ทั่วโลกและตอนนี้แอปพลิเคชันศิวิไลมอขยายสู่ เอ อี ซี ประเทศแรกที่เราไปนี่ก็คือ Cambodia นะคะประเทศกัมพูชาแล้วนะคะเราสามารถนะตอนนี้เราสามารถจอยธุรกิจได้ทั่วโลกเลยนะคะทุกๆประเทศสามารถใช้แอปพลิเคชันศิวิไลมอได้เลยเพราะว่าเรามีเหรียญค่ะนะ ยู เอส ดี ที ด้วยนะคะเราสามารถมาแปลงเงินตรงนั้นนะเนี่ยใช้จ่ายกันได้นะคะอ่าเนี่ยเห็นไหม แล้วที่สำคัญนะคะ จุดตั้งต้น ศิวิไลมอนะคะ ทุกคนที่เป็นคนไทยอ่ะเราเป็นต้นนะคะ ต้นสายนะคะ มันคือเยี่ยมยอดมากๆ ใครที่มาเจอไลฟ์นี้คุณ คุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกคนไทยด้วยกัน ให้มารู้จักแอปพลิเคชันศิวิไลกันเยอะๆ ให้ทุกๆบ้านมีเป็นเจ้าของแอปศิวิไลแล้วขยายออกไปทั่วโลกนะคะครูจุ๋มพูดแล้วขนลุกมากๆเลยนะคะ นะขยายออกไปทั่วโลกเนี่ยแล้วทุกคนก็จะได้รับรายได้จากการกินการใช้ของผู้คนทั่วโลก เพราะเราเป็นประเทศที่ จุดเริ่มต้นนะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูนะในแอปเนี่ยมันจะมีนะคะเหรียญอ่า ยู เอส ดี ที ตรงนี้ด้วยนะคะ นะมาจอยธุรกิจกันนะ ใครที่เห็นโอกาสแล้วนะคะ อยากสร้างรายได้กับศิวิไลมอแล้วนะคะ พิมพ์สนใจนะคะ แล้วก็ขอลิงก์พิมพ์สนใจว่าขอลิงก์ค่ะนะคะ เดี๋ยวครูจุ๋มก็จะส่งลิงก์ให้นะคะ เพราะว่าครูจุ๋มไม่อยากเอานะคะ ไม่อยากแปะลิงก์นะคะ เพราะว่ามันจะมีมิจฉาชีพบางคนอาจจะ อาอาจจะแบบไม่รู้อย่างเงี้ยนะ แล้วมีมิจฉาชีพมาแปะลิงก์ไว้นะคุณก็คิดว่ามัน มันมันเป็นอ่าลิงก์ของศิวิไลนะคะ ตรงนี้เราก็ป้องกันไว้ก่อนเพื่อที่ทุกคนจะไม่ต้องไปเสียหายนะคะ ทุกคนเนาะเราก็เรียนรู้ศึกษานะคะกันไว้นะคะ ปรับตัวกันนะคะ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมาแย่งงานมนุษย์แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไรนะคะ เพราะว่า เอ ไอ นะคะ กินไม่ได้ เอ ไอ ไม่หลับค่ะนะ แต่คนมนุษย์ยังต้องกินต้องใช้ มันจึงเป็นโอกาสที่ดีที่มนุษย์ทุกคนจะเข้ามาอยู่บนแพลตฟอร์มของศิวิไลนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน เราซื้อกินซื้อใช้อยู่ในแพลตฟอร์มนะของเรา อ่าแล้วยังนะคะขยายออกไปทั่วโลก ให้เขามาซื้อกินซื้อใช้ในแพลตฟอร์มของเราแล้วเขาก็ได้เป็นเจ้าของด้วยนะที่สำคัญเราเป็นต้นสายเราเป็นประเทศที่นะเกิดแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาแล้วให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของได้ทั่วโลกเลยนะคะ คุณโชคดีมากๆนะ ใครที่มาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะ สนใจพิมพ์สนใจได้เลยครูจุ๋มมีกลุ่มสอนฟรีนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกคน เพราะว่าการกลัวของคุณอาจจะเสียรายได้ไป เพราะว่าคุณต้องการที่จะมีรายได้แบบนี้อยู่แล้วเนาะ แต่เรายังหากันไม่เจอ แต่วันนี้คุณโชคดีมากเลยที่มาเจอไลฟ์นี้ ขอให้ทุกคนนะคะ เห็นโอกาสนี้เนาะ แล้วก็เอาไปนะคะ เรียนรู้ศึกษานะคะ แล้วก็มาสร้างรายได้กันแบบนี้ดีกว่านะคะ วันนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายไปก่อน